และวันใดที่เราได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัววันนั้นจะเป็นวันมหาปิติ จะมีความสุขที่ยิ่งใหญ่ และการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ไปสู่ภาวะของผู้รู้ บัณฑิตนักปราชญ์ ที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง เป็นแสงสว่างให้กับทุกๆคนที่เข้าใกล้ ดังนั้นให้ลูกทุกคนตั้งใจปฏิบัติธรรมทุกวันเลย อย่าไปคำนึงถึงเรื่อง ดินอากาศฟ้าความพร้อม ความปลอดกังวลจากเครื่องพันธนาการของชีวิต หรือจะไปคอยตอนแก่อะไร การทำสมาธิตอนแก่นั่นน่ะ มันสู้ทำตอนมีเรี่ยวมีแรงไม่ได้ เพราะมนุษย์มีข้อจำกัด ตอนเราสูงอายุ เรามีความพร้อมเรื่องทรัพย์ เป็นอิสระทางการเงิน แต่ว่าไม่เป็นอิสระจากโรคภัยไข้เจ็บ และความอ่อนแอของร่างกาย เพราะสังขารมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา การปฏิบัติธรรมก็ต้องอาศัยความแข็งแรงของร่างกายด้วย ถ้าร่างกายไม่มีความพร้อม จะปฏิบัติธรรมให้ ดีเยี่ยมนั้นน่ะ มันไม่ใช่ง่าย จะมีผู้เฒ่าบางท่านเท่านั้นแหละ ที่สมหวังจากการปฏิบัติธรรมในบั้นปลายของชีวิต แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะข้อจำกัดของมนุษย์ ที่สังขารมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ดีที่สุดก็คือในวัยที่เรายังมีเรี่ยวมีแรง มีความแข็งแรงอยู่ แม้จะยังไม่เป็นอิสระทางการเงิน หรือความปรารถนาของเราก็ตาม แต่ความแข็งแรงนี่เป็นลาภอันประเสริฐ สำหรับชีวิตของผู้รู้ ว่าเกิดมาเพื่อ วัตถุประสงค์อะไรเนี่ย ก็จะอาศัยความแข็งแรง ประกอบกรณียกิจ กิจที่ เป็นงานที่แท้จริงของชีวิต ในทุกๆภพชาติที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็คือการ ปฏิบัติธรรม ฝึกใจของเราเนี่ยให้มันหยุดให้มันนิ่งนี่แหละ